แกฆ่าลูกฉันเอาลูกฉันคืนมา
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะหมอมุกช่วยชีวิตคุณไว้อะตอนที่คุณมาถึงที่โรงพยาบาล ลูกในท้องของคุณอะก็เสียชีวิตแล้ว ทำใจเถอะค่ะ
ไม่จริงอะพวกแกนั่นแหละฆ่าลูกฉันฉันจะฆ่าแก
คนไข้ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะคนไข้
แบม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ที่รัก ไอ้พวกเนี่ยมันฆ่าลูกเราที่รักต้องจัดการนะคะ
มุก นี่เธอทำคลอดให้เมียฉันเหรอ
ส่งตัวคนไข้มาช้าเกินไปอ่ะตอนนี้เด็กในท้องเสียชีวิตแล้วอ่ะ
หมอมุกคะคนไข้เสียเลือดไม่หยุดเลยอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องรีบรักษาตัวคุณแม่ด่วนเลยเร็ว เมียกันเหรอ พูดออกมาได้ไงว่าเมีย แล้วฉันน่ะ อ๋อ นี่คุณหลอกให้ฉันทำคลอดให้ชู้คุณงั้นเหรอ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ปากดี ขนุนเขาเลิกกับแกแล้วแล้วเขาก็หย่ากับแกแล้วด้วยฉันต่างหากที่เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ตลอด6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณบอกว่าอยากมีลูกกับฉัน แต่ว่าฉันมีให้ไม่ได้ ฉันก็พยายามทุกวิถีทางแล้วไง แต่คุณกลับไปมีลูกกับคนอื่นเนี่ยนะ
ผมขอโทษ ผมจะหย่าคุณอยู่แล้วแหละ แต่แค่ขอเวลาหน่อยก็แค่นั้นเองอะ
พอเถอะค่ะเห็นไหมคะว่าเลือดมุกอะไหลไม่หยุดแล้ว
แกฆ่าลูกฉันเนี่ยแกไม่มีสิทธิ์ไปรักษาใครทั้งนั้นน่ะ ที่รักคะ ที่รักต้องจัดการพวกมันนะคะ
ขอโทษแบมซะ
ฝันไปเถอะ
ถ้าไม่ขอโทษอะ ก็อย่าหวังว่าจะได้ใช้มืออีกเลย
นี่ ที่นี่โรงพยาบาลถ้าคุณไม่หยุดเนี่ยฉันจะแจ้งความ อีกอย่างมือนี้ก็เป็นมือของหมอ ถ้าช้าไปมากกว่านี้อาจจะรักษาใครไว้ไม่ได้เลยนะคะ
ดี ถ้าใครกล้าจะรักษามันแล้วก็ได้เห็นดีกับฉันแน่
ไปเถอะมุก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยกลับมาเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกฆาตกร
นัด
กล้าแย่งสามีฉันเหรอ ฉันจะทำให้ชีวิตเธอพังแน่
มุก เธอละเมิดจรรยาบรรณ เราจำเป็นต้องให้ออกจากโรงพยาบาล เธอเป็นหมอที่เก่งมาก แต่น่าเสียดาย เธอไปขัดแย้งกับตระกูลของแบม เธอไม่มีทางได้ทำงานที่ไหนอีก
มุก คือผอเขารู้อะว่าแกต้องการเงินไปรักษาแม่อะ นี่เป็นที่อยู่ของคุณนายกิ่งแก้วนะเจ้าของบริษัท KLK อะเขาต้องการนักกายภาพบำบัดอยู่ เงินดีด้วยแกลองไปดูไหม
ขอบใจนะแต่ฉันลองดูก็ได้
อืม
บ้านหลังนี้เหรอเนี่ยทำไมมันเงียบจังเลยอะ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรละ ไปรออยู่ตรงนู้น คุณอติกำลังจะมา
คุณนติเหรอคะ ไม่ใช่คุณนายคัดเลือกเหรอคะ
ทุกคนจำไว้นะครับ ว่าคุณอติจะมีเวลาให้ทุกคนแค่10 นาทีเท่านั้น ถ้าใครไม่ถูกเลือกห้ามโวยวาย ไม่งั้นอย่าหาว่า KLK ไม่ให้เกียรติ
นี่หล่อน มันหน้าอะไรเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ฮะ
แล้วทำไมฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ล่ะคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
<laughs> นี่บ้านหล่อนไม่มีกระจกหรือไงจ๊ะทำไมไม่หัดดูสารรูปตัวเองบ้างอย่างเธออะไม่เหมาะกับคุณอติหรอก
จะเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวหรือเปล่าคะ มาที่นี่เนี่ยเขาวัดกันที่ฝีมือไม่ใช่ฐานะ
นี่ คิดว่าเป็นนางเอกหรือไง ถ้าไม่ถูกเลือกขึ้นมาเนี่ยอย่ามาร้องไห้บีบน้ำตาให้เปื้อนบ้านคุณอติเขาละกันล่ะ
คุณมุกคะ ค่าใช้จ่ายของคุณแม่ที่สถานพักฟื้นเกินกำหนดแล้ว กรุณาชำระด้วยค่ะ
ไม่ว่าฉันจะโดนดูถูกยังไง ฉันต้องผ่านการคัดเลือกนี้ให้ได้
นี่มันกลิ่นน้ำหอมอะไรเนี่ย แม่พาผู้หญิงประเภทไหนเข้ามาในบ้านหลังนี้ด้วย
อติ วันนี้นะ ไม่ว่ายังไง แกต้องเลือกคู่แต่งงานให้ได้ เพราะว่าแม่ เหลือเวลาอีกไม่มากละ
สวัสดีค่ะคุณอติ ฉันจบมาจากต่างประเทศเลยนะคะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะคุณอติ ฉันจบปริญญาโทจากนิวยอร์กนะคะ ด้านการบัญชีแล้วก็การบริหารโดยเฉพาะเลยค่ะสามสัดส่วนของฉันนะคะก็คือ 38 28 แล้วก็ 38 ค่ะ
นี่มาคัดเลือกนักกายภาพบำบัดจริงปะเนี่ย
คุณอติคะ ฉันน่าเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับคุณอติเลยนะคะ แล้วฉันก็เรียนด้านการพยาบาลกับแพทย์แผนจีนมาด้วยนะคะ ถ้าคุณอติป่วยตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันตรวจให้ได้เลยค่ะ
ไม่ต้อง ผมเลือกคุณ
ฉันเหรอคะ
คุณอติคะทำไมถึงเลือกรังนี่คะ
คุณจะเลือกใหม่ใช่ไหมคะคุณอาติ
คุณอติจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เชิญพวกคุณครับ เชิญครับ
คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อมุกนะคะ
คุณต้องการอะไร บอกผมมาตรงๆ และบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณด้วย แบบตรงประเด็น
ค่ะ ฉันเอา ประวัติมาให้ดูด้วยค่ะ เช็คได้เลยนะคะ
ดูๆแล้วเธอเตรียมตัวมาดีมากเลยนะ ดูเหมือนเธออยากเป็นสะใภ้บ้านฉันมากเลยสินะ
ฉันเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันเป็นแม่ม่ายค่ะ ตรงนี้จะเป็นผลเสียกับข้อตกลงของเราหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร ยังไงมันก็เป็นแค่การแต่งงานในนาม ขอแค่ทำให้คุณแม่พอใจก็พอแล้ว
ไม่มีผลครับ
หมายความว่าฉันผ่านสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหมคะ
คงหวังเอาสมบัติของบ้านละสิ
ถึงแม้ว่าผมจะเลือกคุณ แต่ถ้า
ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าครบสัญญาเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะออกไปทันทีค่ะ
ดี เกม ช่วยเธอขนของเข้ามาในบ้านหลังนี้ ฉันจะให้เธออยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ ไม่อย่างนั้นจะทำตามสัญญาได้ยังไงล่ะ
ก็ได้ค่ะ ดูเหมือนอาการของคุณนายจะหนักกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย คุณอาติคะ อยากจะลองดูฝีมือฉันก่อนไหมคะ คุณอาติจะได้รู้ไงคะว่าฉันทำได้ดีหรือว่าไม่ได้ดีอะค่ะ
นี่คุณจะทดลองกับผมเหรอ
ใช่สิคะ คุณอาติจะได้ตัดสินใจได้ถูกไงคะ
คุณจะทำยังไง
คุณอาตินอนลงเลยค่ะ
คุณแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิคะ นอนลงเลยค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะคะ คุณอติ ถ้าไม่โอเคเนี่ย บอกฉันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบใจฉันเนี่ย ก็สามารถยกเลิกสัญญาได้ ฉันจะได้ไปหาลูกค้าอื่นต่อนะคะ
ไปหาลูกค้าคนอื่น พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณมีลูกค้าเยอะเหรอ
คุณอติทำอะไรคะเนี่ย
ผมถามก็ตอบสิ
ฉันเจ็บนะคะ ก็หมายความว่าถ้าคุณอติไม่รับฉันทำงานเนี่ย ฉันก็ไปทำงานที่อื่นไงคะ
ไม่ คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น คุณอยู่ที่นี่แหละ ผมเซ็นสัญญากับคุณแล้ว และผมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจ อดีตของคุณอะผมไม่สนหรอกนะ ทิ้งมันไปซะ อย่าให้เหลือ เพราะว่าผมไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันสกปรก
คุณนี่มันบ้าอำนาจจริงๆเลยอะฉันมาทำงานนะคะ ไม่ได้มาขายตัวนะ คุณอติจะทำอะไรคะ อย่าบอกนะ ว่าเขาจะจูบฉันน่ะ
บัตรเครดิต เอาไปใช้ซะ ผมให้คุณ วงเงินไม่จำกัด และต่อจากนี้ไปห้ามพูดคำว่าจะหางานอื่นทำ เข้าใจไหม ผมไม่ชอบ
วงเงินไม่จำกัดเลยเหรอคะ มันไม่มากไปหน่อยเหรอคะ
คุณมาที่นี่เพื่อเงินไม่ใช่เหรอ อย่ามาทำเป็นใส่ซื่อหน่อยเลย
อ้าว ทำไมเสร็จเร็วขนาดนั้นน่ะ แบบเนี้ยต้องบำรุงกันหน่อยแล้วมั้ง
แม่ นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ผมทำตามที่แม่บอกแล้วนะครับ แม่ยังไม่พอใจอีกเหรอ ถ้าแม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผมขอตัวไปบริษัทก่อนนะครับ
เชิญเลยจ้ะ เชิญเลย อยากไปไหนก็ไป เพราะฉันกะว่า เดี๋ยวฉันจะเข้าไปคุยกับว่าที่ลูกสะใภ้ฉันสักหน่อย ไป เราไป
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เธอนี่ดูดีไม่เลวเลยนะ ในที่สุด ไอ้ลูกชายตัวแสบของฉันน่ะมันก็รู้จักเลือกคนดีๆเป็นกับเขาสักที ได้ข่าวมาว่าเธอเป็นหมอเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณนายคะ ฉันได้รับบาดเจ็บทางมือนะคะ ฉันอาจจะบำบัดได้ไม่ดีมากพอนะคะ
โอ้โถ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 ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไรเลย เธอรักษามือตัวเองให้หายก่อนก็พอ ฉันถูกชะตากับเธอ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดี
ขอบคุณมากเลยนะคะ ได้ข่าวมาว่าคุณนายนอนไม่ค่อยหลับ คุณอติก็เลยให้ดิฉันเนี่ยมาพักที่นี่ คุณนายอยากให้ดิฉันกดจุดให้ไหมคะ
โอ้ไม่ต้อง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  ฉันนอนหลับสบายดี ไม่ต้องมากดจุดอะไรให้ฉันเลย เก็บแรงไว้นวดให้อาติตอนกลางคืนก็พอ
นวดให้คุณอติ
อืม
คุณอติมีอะไรให้ต้องบำบัดงั้นเหรอคะ
บำบัดอะไรกันล่ะ แข็งแรง เป็นหนุ่มเป็นแน่นขนาดนั้นน่ะ มีอะไรที่ต้องบำบัดอีก หรือถ้าเธออยากจะรู้อ่ะ ก็ลองถามอาติคืนนี้สิ
หรือว่าเขาจะมีปัญหาด้านสมรรถภาพทางเพศ
คุณมุกครับ นี่เป็นห้องของคุณมุกนะครับ ถ้าคุณมุกต้องการอะไรเพิ่มเนี่ยสามารถเรียกผมได้นะครับ
ขอบคุณนะคะ ทำงานกับคนรวยนี่มันดีจริงๆเลย แค่ห้องพักพนักงานนี่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ พักสายตาสักหน่อยแล้วกัน โอ๊ยนี่คุณ เข้ามาในห้องฉันได้ไงคะเนี่ยทำไมไม่เคาะประตูก่อนล่ะ
ก็นี่มันบ้านของผมทำไมผมต้องเคาะประตูด้วยล่ะ
ออกไปเลยนะคะ
เข้ามาอยู่ในห้องนอนของผมได้ยังไง
คุณนายให้ฉันมาอยู่ที่นี่ค่ะ อ๋อ คงส่งให้คุณอติเนี่ยเข้ามาหาฉันที่นี่สินะคะ
คุณก็เป็นผู้หญิงที่พูดจาตรงไปตรงมาดีนะ
ค่ะ คุณเป็นผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะไม่เห็นต้องอายอะไรเลยอะ
พูดจาแบบนี้เนี่ย คุณคงผ่านประสบการณ์มาเยอะสินะ
แน่นอนสิคะ ฉันเคยเป็นหมอมาก่อนอวัยวะของคนไข้เนี่ยฉันเคยเห็นมาหมดแล้วค่ะ คุณไม่ต้องเขินนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
คุณเคยเห็นมาหมดแล้วเหรอ
ค่ะ ส่วนมากก็ผู้ชายนะคะแต่ผู้หญิงก็มีบ้าง
ผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจจริงๆ
งั้นเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะทำให้ผมประทับใจได้มากแค่ไหน
โอเคค่ะ งั้นก็นอนรอตรงนี้ก่อนนะคะฉันขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์อะไรอะทำไมต้องใช้อุปกรณ์ด้วย ฉันแต่งงานกับผู้หญิงแบบไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
ได้ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ ทำอะไรคะคุณอติ
แล้วคุณคิดว่าผมจะทำอะไรอ่ะ การที่ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้องนอนด้วยกันสองคนและอยู่ในห้องนอนของผมอีก คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
คุณอติเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะฉันจะแค่ทำกายภาพบำบัดให้คุณอติแค่นั้นเองนะคะ
คุณอย่ามาเกมกับผม ผู้หญิงแบบคุณอ่ะผมเจอมาเยอะแล้ว
คุณอติปล่อยนะคะ คุณอติคะตามข้อตกลงแล้วเนี่ยคุณควรให้เกียรติฉันบ้างนะคะ
ให้เกียรติงั้นเหรอแล้วการที่คุณย้ายมาอยู่ในห้องนอนของผมแบบนี้อ่ะคุณคิดว่ามันหมายความว่ายังไง เนี่ยเหรอ อุปกรณ์ที่คุณเตรียมมา
ไม่ใช่นะคะ คือคุณนายให้ฉันเข้ามาอยู่ในห้องนี้อะค่ะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
งั้นคุณก็นอนที่นี่ต่อไปแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาที่จะเตรียมห้องนอนให้กับคุณ
แต่ว่า
แล้วถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนั้นก็อย่ามาพูดให้ผมเข้าใจผิด
ขอโทษค่ะ
คุณนอนที่นี่แหละผมจะไปนอนที่อื่น
ฉันพูดอะไรผิดล่ะ ฮัลโหลค่ะ
เอ้ย เป็นไงล่ะ พ่อหนุ่มไฟแรงรู้จักหักห้ามใจตัวเองบ้างหรือยัง
นี่แม่พูดอะไรของแม่ครับเนี่ย
ก็ร้อยวันพันปีนะฉันเห็นแกไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเลยแต่พอเป็นหนูมุกเนี่ยนะ มันก็น่าสงสัยไง
มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดนะครับ หรือว่า เราเข้าใจมุกผิดหรือเปล่า
เข้าใจผิดอะไรเหรอ
คุณมุกคะ ถ้าคุณยังไม่มาชำระค่ารักษาพยาบาล เราจำเป็นต้องให้คุณแม่ของคุณออกจากสถานพักฟื้นค่ะ
เอ่อขอโทษนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบชำระเลยค่ะ เงินนี้ฉันจะคืนให้แน่นอนนะ พอดีว่าแม่ฉันป่วย ต้องการเงินรักษาด่วน นี่เป็นหลักฐานยืมเงิน ถ้าฉันได้เงินเดือนเมื่อไหร่ ฉันจะรีบคืนคุณทันที
เออลืมถาม ถุงที่แม่เตรียมให้อ่ะได้ใช้หรือเปล่า
อย่าบอกนะ แม่เป็นคนเตรียมเหรอครับ
ก็ใช่ ก็ใช่นะสิแม่รู้ตัวแม่ดีหรอกนะว่าแม่อยากได้หลานอยากได้หลานมากจนตัวสั่นอะ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วอะก็เป็นห่วงไงถ้าเกิดว่ามุกเกิดท้องขึ้นมาตอนมือเจ็บมันก็น่าจะลำบากมากเลยใช่ไหมล่ะ แต่มุกก็เป็นคนดีอะ จิตใจอ่อนโยน น่ารัก ดีพร้อมทุกอย่างเหมาะจะเป็นสะใภ้บ้านเราที่สุดแล้ว
แซงทำเป็นดี สุดท้ายก็หวังแต่เงิน
ใคร ใครแกล้งทำเป็นดี ใครหวังเงิน โอ้ยโอ้ย
สบายไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดีดีมากเลยอ่ะสบายมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมเห็นคุณแม่หัวเราะและมีความสุขแบบนี้
คุณอติครับ เรื่องเอกสารสมรสของคุณอติ ทางคุณมุกยังไม่ได้เซ็นนะครับ
เก็บไว้ก่อน เรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้
ดูท่าคุณมุกยังไม่สามารถทำให้คุณอติเปิดใจได้สินะ
เกม เตรียมของขวัญให้คุณมุกด้วยนะ
ได้ครับแล้วคุณมุกเขาชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ผู้หญิงเห็นแก่เงิน ก็ไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นหรอก หาเครื่องประดับ และกระเป๋าหรูๆให้ก็พอ
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับคุณมุก
ค่ะ
นี่เป็นของขวัญที่คุณอติสั่งให้ผมเตรียมให้คุณมุกครับ
ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วคุณอติก็บอกอีกนะครับว่าถ้าคุณมุกไม่ชอบของพวกนี้จะส่งคอลเลคชันใหม่ให้คุณมุกเลือกครับ
โอ้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะมันมากเกินไปอะค่ะเอาคืนไปเถอะนะคะ
แต่นี่เป็นคำสั่งคุณอตินะครับ
ขอบคุณนะคะ ครอบครัวของคุณอติเนี่ยใจดีเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ควรได้รับของพวกนี้หรอกมันมากเกินไปอ่ะ ฉันเอาไปคืนที่ร้านดีกว่า สวัสดีค่ะ
ครับ
พอดีว่าเอาของที่ได้มาคืนนะคะ
ครับ คุณลูกค้าครับกระเป๋าทั้งหมดนี้เป็นกระเป๋า Limited Edition เลยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้คุณลูกค้าแน่ใจเหรอครับว่าจะคืนทางร้าน
แน่ใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมให้ผู้จัดการตรวจสอบให้นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ชอบใบนี้
ครับ
ขอใบหนึ่งแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
มุก อ๋อเธอเองเหรอเนี่ย
ทำไม
เปล่าไม่มีอะไร อดีตภรรยาที่หัวโบราณ แต่เดี๋ยวนี้ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมีเงินมาซื้อของหรูได้ยังไงเนี่ย แต่ถ้ายังไม่มีเงินนี่ กลับมาหาฉันก็ได้นะ เพราะว่าฉันก็ยังมีที่ว่างให้เธอเสมอ
นี่ ถ้าว่างมากเนี่ย หัดไปส่องกระจกแล้วก็ดูสารรูปตัวเองบ้างนะ คิดว่าฉันจะกลับไปหานายงั้นเหรอฮะ
นี่ยังไม่หายโกรธอีกเหรอเนี่ยฮะ นี่ฉันบอกแล้วไงเรื่องฉันกับแบมเนี่ยมันมีเหตุผลจริงๆนะมุก
ฉันไม่อยากเสียเวลาจะคุยด้วย
มุก ฟังก่อนสิ นี่ ฟังดีๆนะ ถ้าฉัน ได้ตั้งหลักที่บ้านแบมเมื่อไหร่นะ เงินทองทั้งหมดเนี่ยเป็นของเราสองคนเลยนะมุก มุกคิดดีๆนะ
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ขนุนฉันบอกว่าให้ปล่อยไง
มุก มุก
ทำอะไรกันอ่ะ
ที่รักครับ มุกมันมาก่อกวนผมอะ
ฉันเนี่ยนะ
นี่เธอยังไม่เลิกยุ่งกับสามีฉันอีกเหรอ
ใครเขาจะยุ่งกับขยะของเธอล่ะ ฉันไม่ใช่พวกบ้านักสะสมของเก่าเหมือนเธอนะ
เธอพูดเกินไปแล้วนะ
ฉันแนะนำให้ถ้าเธอจะโวยวายแล้วก็ไปฝึกหมาบ้าของเธอให้มันดีๆซะไม่งั้นแล้วก็มันก็จะเห่าไปเรื่อยแบบนี้นี่แหละ
เธอว่าใครเป็นหมาฮะ
ก็ว่านายนี่แหละ
ฉันเห็นเต็มสองตานะว่าเธอเนี่ยแอบจับมือขนุนอยู่หรือจะบอกว่าขนุนเนี่ยไปจับมือเธอเหรอ
โหที่รัก ผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก แฟนผมเนี่ยสวยก็ต้องเยอะผมจะไปชายตามองมันทำไม
เอ๊ะ นั่นกระเป๋า Hermes นี่ รุ่นเดียวกับที่ฉันมีด้วย สภาพอย่างแกนี่นะจะมีปัญญาซื้อ หรือขนุนหรือว่าคุณแอบซื้อให้มันหรือเปล่า
จะบ้าเหรอที่รักผมว่ามันขโมยมามากกว่า
ขโมยอะไร พูดจาให้มันดีๆหน่อย
ได้ งั้นก็ต้องลองค้นตัวมันดูหน่อยสิว่ามันขโมยอะไรไปจากบ้านฉันอีก ค้นเลยค่ะ
อย่านะ นายไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ปล่อย
คืนมา
ทุกคนคะทุกคนดูสิคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่เพียงแค่จะทำร้ายครอบครัวฉันยังจะแย่งสามีฉันไปอีกนะคะแล้วก็ยังจะขโมยของไปอีก
คุณอติครับคุณอติ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณอติดูนี่ก่อนครับ
ดูสิคะทุกคนผู้หญิงคนนี้เป็นหมอไร้จรรยาบรรณค่ะเธอฆ่าลูกของฉันแล้วก็แย่งสามีฉันนี่ค่ะเขายังขโมยบัตรเครดิตไปด้วย
ฉันบอกให้เธออยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
คุณมุกไปคืนของครับ
คืนของ ไร้สาระ ไปเตรียมรถให้ฉันเดี๋ยวนี้
ครับ
บัตรเครดิตของสามีเธออะไร นี่ของคุณอติเขาให้ฉันมา
พูดบ้าอะไร คุณอติเนี่ยนะ ผู้ชายที่ฉันก็เข้าไม่ถึงเนี่ยเขาเป็นน้าชายฉันยังจะมีหน้ามาบอกว่าเขาเนี่ยเอาบัตรให้เธอเหรอฝันไปเถอะ
โห เธอคิดเหรอว่าคนอย่างคุณอติเนี่ยจะเอาบัตรเครดิตที่เธอใช้อ่ะ เลิกโกหกสักทีได้ไหม
ได้ในเมื่อไม่ยอมรับความจริงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำให้คนทั้งโลกรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นชู้ไร้ยางอายแค่ไหน ที่รักคะ ถอดเสื้อผ้ามาเลย
ก็ดีนะ
นายบ้าไปแล้วหรือไงฮะ
ทำไมฮะทำไมหรอ
ทุกคนดูสิคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยไร้ยางอายมากเลยแล้วก็ยังขโมยเงินสามีฉันนะคะไปซื้อของฟุ่มเฟือยพวกนี้อะค่ะเธอมันก็แค่ผู้หญิงหน้าเงิน
อีปล่อยนะขนุนอย่าทำแบบนี้
ใช่ ของพวกเนี้ย ก็ขโมยมาทั้งนั้นแหละ
นี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครกันที่กล้ามาสร้างความวุ่นวายในร้านของเรา
คุณคะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะแอบขโมยเงินของสามีฉันแล้วก็ไปซื้อของพวกนี้
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยคุณอติเขาซื้อเป็นของขวัญให้ฉันค่ะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ไปตรวจสอบการซื้อได้เลยค่ะ
พูดบ้าอะไรคุณอติเนี่ยนะจะให้เธอไปซื้อ
ถ้าไม่ได้ขโมยเนี่ยไอ้ของพวกนี้จะเอามาจากไหนฮะ
กระเป๋าใบเนี่ยเป็นกระเป๋าที่สั่งทำแบบพิเศษมีใบเดียวในประเทศไทยแล้วคุณอาติก็เพิ่งซื้อไปเมื่อวานนี้
นั่นไง แกต้องขโมยกระเป๋าของน้าฉันมาขายแน่ๆเลย ที่รักคะ จัดการมาเลยค่ะ ตบมันเลย ตบมันเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
น้าติ
คุณอติครับ เรากำลังสั่งสอนผู้หญิงคนนี้อยู่ครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับคุณอติ ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตภรรยาของผมเองครับ แถมยังฆ่าลูกของผมกับแบมอีกอะยังไม่พอนะครับนี่ยังมาเกาะติดผมอยู่เรื่อยเลยอะ
ใช่ค่ะ และแถมมันเนี่ยยังขโมยของในบ้านอีกนะคะ พวกเราก็เลยจัดการมันไว้ไงคะ
ขโมยงั้นเหรอ
ค่ะ นาติก็ดูของพวกนี้สิคะ มันจะมีปัญญาที่ไหนออกมาซื้อ มันเป็นหมอนะคะ โดนไล่ออก เงินก็ไม่มี งานก็ไม่มี แต่ยังทำตัวเป็นไฮโซในแวดวงคนรวย
ใช่ครับ ผมว่าหน้าอย่างมุกเนี่ย คงไม่มีปัญญาซื้อของแบบนี้หรอกครับ ผมว่าคุณอติต้องระวังตัวเลยนะครับผู้หญิงคนนี้มันร้ายกว่าที่คิดอีกครับ โอ๊ย คุณอติทำอะไรครับเนี่ย
มือข้างนี้ใช่ไหมที่ใช้ตบมุกอะ พูดออกมาสิ พูด
ใช่ครับ คุณอติครับขอโทษครับคุณอติผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมผิดไปแล้วครับ
ไลฟ์ต่อไปสิ ทุกคนจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวปลอม พูดออกมาสิ
ไม่พูดค่ะ
ผมพูดครับ
แล้วใครกันแน่ที่เป็นเมียน้อย
มุกค่ะ มุกเป็นเมียน้อย
หุบปากไปเลยแบม ความจริงแล้วอะ มุกเขาเป็นเมียหลวงเธอนั่นแหละเมียน้อย
ขนุนนี่คุณกล้าตบได้ใช่เหรอ
ทำไม เธอลากฉันลงมาด้วย ฉันโดนเธอก็ต้องโดนด้วยสิ
คุณอติคะ คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรอะคะ
เพราะว่าคุณคือคนของผมไง ต่อจากนี้ไป คุณไม่ต้องกลัวนะ ว่าใครจะมาทำร้ายคุณอีก กลับบ้านกันเถอะ ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ มุกคือภรรยาของผม
คุณอติครับ
ผมขอเชิญพวกคุณสองคนออกจากร้านนี้ด้วยนะครับ
โอ๊ย
ขอโทษ เจ็บใช่ไหม โอเคเดี๋ยวจะค่อย
ไหนดู โอ้โห อาติ ดูแลลูกสะใภ้ฉันยังไงเนี่ยแล้วแบบนี้จะลองชุดแต่งงานไหวเหรอ
แต่งงาน
อืม
แต่งงานอะไรคะใครแต่ง
หนูไง
ไม่ใช่นะคะ หนูมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาเป็น หมอกายภาพบำบัดให้กับคุณนายนะคะ
ๆคุณมาสมัครเป็นแฟนผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันว่าน่าจะเข้าใจผิดกันนะคะ
เข้าใจผิด งั้นถ้ามันผิดพลาดแล้วอ่ะ ก็ช่างมันเถอะ งั้นเอางี้ ต่อจากนี้ไป ให้ผม มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนะ
คุณอติคะ แต่ว่าฉันเนี่ย เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่คู่ควรกับคุณอติหรอกค่ะ
คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะครับ คุณเป็นผู้หญิงที่ผมเลือกแล้ว และผมก็ต้องการคุณ ผมต่างหากล่ะครับ ที่เป็นผู้ชายธรรมดา ไม่มีอะไรเลย นอกจากเงิน ผมก็หวังว่าคุณจะไม่รังเกียจผมนะ
อือหือ ลูกชายฉันรู้จักสารภาพรักเป็นกับเขาด้วย ทำตัวอย่างกับพระเอกหนังโรแมนติก
แต่ว่าตอนนี้ มือของฉันมันพังไปแล้วอะค่ะ ฉันไม่สามารถกลับไปเป็นหมอได้อีกแล้วอะ
คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะหาหมอที่ดีที่สุดมารักษามือของคุณ และผมก็สัญญาว่ามือของคุณจะต้องได้มาจับมีดหมอได้อีกแน่นอน แม่ครับ เป็นพยานให้ผมทีนะครับ ว่าหลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ผมจะเริ่มจีบมุกอย่างเป็นทางการ
เย้ ก็แต่งเลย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 